คุณผู้ชมคะมัสยิดนั้นเป็นศูนย์กลางในการทำกิจกรรมของชุมชนมุสลิมที่หลากหลายไม่ใช่แค่เรื่องศาสนาแต่ว่ายังรวมถึงการเรียนรู้ด้วยนะคะไทยบันเทิงวันนี้คุณอภิยาจะแนะนำให้รู้จักกับอีกหนึ่งกิจกรรมคือโครงการหนังสือหมุนเวียนนะคะ
ค่ะเป็นหนังสือหมุนเวียนภายในมัสยิดนะคะต้องบอกว่าโครงการนี้ริเริ่มมาจากคุณมกุฎอรฤดีเจ้าของหนังสือผีเสื้อและดอกไม้นั่นเองเขามีความผูกพันกับภาคใต้อยู่แล้วและมองว่ามัสยิดมีความแข็งแรงทางด้านศาสนามีการรวมตัวกันเพราะฉะนั้นคนในชุมชนค่ะได้ทำตั้งแต่ในส่วนของการคัดเลือกหนังสือร่วมกันซ่อมแซมหนังสือส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยนะคะค่ะหลายคนเมื่อหนังสือเก่าหรือว่าชำรุดไปก็อาจจะเก็บใส่กล่องแล้วก็ไม่ได้อ่านกันอีกนะคะแต่ว่าไม่ใช่สำหรับชาวชุมชนมัสยิดในอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะคะที่ร่วมกันศึกษาวิธีซ่อมแซมหนังสืออย่างง่ายๆด้วยตัวพวกเขาเองค่ะ
ค่ะ
เชือกด้ายที่ร้อยเข้ากับสันหนังสือเพื่อเย็บกระดาษที่หลุดจากปกให้กลับเข้าติดกันอีกครั้งเป็นภารกิจที่กลุ่มผู้ดูแลหนังสือหมุนเวียนในมัสยิดนอกจากจัดระบบหนังสือแล้วยังต้องเรียนรู้วิธีการดูแลรักษาหนังสือของพวกเขาให้อยู่ในสภาพดีก่อนที่จะส่งไปให้อีกมัสยิดหนึ่งได้อ่านในอีก4 เดือนข้างหน้า ไม่เพียงการเรียนรู้วิธีการซ่อมหนังสือของผู้ดูแลหนังสือเท่านั้นโครงการหนังสือหมุนเวียนในมัสยิดยังทำให้เด็กๆจากทั้ง8มัสยิดในอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ได้เรียนรู้การละเล่นต่างๆร่วมกันกิจกรรมร้อยเชือกออกจากบ่วงไม่แค่สร้างความสนุกสนานแต่ยังฝึกให้เด็กๆตั้งใจและมุ่งมั่นเพื่อที่จะทำภารกิจให้สำเร็จ
สนุกมากครับ ฮะ มีหลายหลายอย่างอย่างเช่นทำเชือก ให้เป็นงูจับกบ แล้วก็ ทำกิจกรรมมากมาย ได้ความสามัคคีแล้วก็ความเชื่อใจในเพื่อนครับ
โครงการหนังสือหมุนเวียนในมัสยิดไม่เพียงทำให้มัสยิดเป็นศูนย์กลางการอ่านหนังสือของคนในชุมชนแต่ยังเชื่อมความสัมพันธ์ของคนในแต่ละมัสยิดที่ไม่แค่เด็กๆจะได้รู้จักกันมากขึ้นผู้ใหญ่ในมัสยิดยังได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและร่วมกันทำงานเพื่อชุมชนของตนเองอีกด้วย
การนำเสนอเพียงเท่านี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วิธีการที่จะส่งเสริมให้เด็กเนี่ยนะครับ ชอบที่อ่านหนังสือเนี่ยนะครับก็จะมีการ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับที่ผ่านพ้นไปนั้นเป็นการเล่าประวัติศาสตร์ของ
กระตุ้นโดยการ มีคณะทำงานในแต่ละ มัสยิดเนี่ยนะครับมีการ
ท่านนบีที่เหลือครับ
พูดคุยกัน ทุกๆวันเนี่ยชุมชนมุสลิมเนี่ยจะมาพบกันที่มัสยิดนะครับโดยเป็น
ยกยอดไปหลัง กิจกรรมการแสดงนะครับที่เหลืออีก 3ท่านนะ
จุดศูนย์รวมในการที่จะพูดคุยในเรื่องต่างๆในชีวิตประจำวัน
ขอยกยอดไปหลังกิจกรรมการแสดง ขอต้อนรับนะ
นะครับ เป็นศูนย์บริหารการจัดการทุกอย่างของวิถีชุมชนมุสลิม
คณะ ผู้ทรงเกียรตินะครับทุกท่าน
โอกาสในการเรียนรู้ผ่านตัวหนังสือของเยาวชนมุสลิมถูกเปิดกว้างเมื่อผู้ใหญ่ในชุมชนเห็นคุณค่าของการศึกษาและการเรียนรู้นอกเหนือจากตำราในโรงเรียนสอนศาสนาเท่านั้นแม้จะเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแต่ก็สามารถพัฒนาและประสบความสำเร็จได้ด้วยพลังของคนในชุมชน